ทุกข์ของราษฎรรอไม่ได้ หลายปีก่อนกรุงเทพมหานครกำลังเกิดน้ำท่วมใหญ่จากน้ำที่ไหลบ่ามาจากทางภาคเหนือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเรียกประชุมผู้เกี่ยวข้อง เพื่อทรงสอบถามถึงสถานการณ์น้ำ หน่วยงานราชการได้กราบบังคมทูลว่าพรุ่งนี้จะไปดำเนินงาน พระองค์จึงทรงตรัสถามว่าน้ำหยุดแล้วหรือ ไปเดี๋ยวนี้แหละ คืนนี้เลย น้ำไม่ใช่ว่าเริ่มไหลเวลา 8:30 น.และเวลา 4:30 น.จะหยุดพักตามริมตลิ่ง แม้ในวันนั้นดร.สุเมธ ตันติเวชกุล จะไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วย ทว่าก็เคยได้รับการสั่งสอนในแบบเดียวกัน เคยรับสั่งให้ผมเข้าเฝ้าในวันศุกร์มีรับสั่งว่า ที่ตรงนี้ที่ตรงนั้นเขาอดอยากอยู่ ผมก็กราบทูลว่าเดี๋ยววันจันทร์ข้าพุทธเจ้าจะรีบไปพระพุทธเจ้าข้า พระองค์รับสั่งทันทีว่าความทุกข์ความทรมานไม่มีวันหยุดหรอก เขาทุกข์เดี๋ยวนี้ต้องไปเดี๋ยวนี้เลย ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงตรัสเช่นนี้ แต่เมื่อกี้ได้ยินข่าวผู้นำประเทศคนใหม่ บอกว่าให้ประชาชนต้องรอไปก่อน ในขณะที่ทหารของพระราชาถึงที่หมายแล้ว ช่วยเหลือราษฎรอย่างเต็มกำลังสามารถแล้ว รวมถึงภาคเอกชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือด้วย